Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Choca el piso con mi bom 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 bom. Espero tu call, vete dame el go. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ก็จะมี การทดสอบ วี เอส กันสนุกสนุกในกลุ่มนะครับ ก็จะมี Ninja สี่ร้อย นะครับ Z สี่ร้อย แล้วก็ Z ยี่สิบห้า อาร์ แล้วก็ CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับ วิ่งกันสนุกสนุกนะครับ ก็จะมี Z ยี่สิบห้า อาร์ มี CBR สองห้าศูนย์ธรรมดา โอ้ Ninja สี่ร้อย คันนี้สุดจริงนะครับ จูนมานะครับคันนี้ เมื่อกี้แซง Z สี่ร้อย ได้นะครับ ในตอนปลายนะครับ โอ้ คันนี้สุดนะครับ Ninja สี่ร้อย จูน อี ยี่สิบ นะครับ แก้ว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  สนุกสนานกันไปนะครับ ขับผ่านมาก็เลยลองเล่นกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเฮียโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ